ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า วังน้ำวนกลิ่นอายสังหาร ร่างหลักมนุษย์โลกหลอมรวมผลึกธารโลหิตลูกที่สามล้มเหลว หลัวเฟิงไม่ได้ท้อแท้แม้แต่น้อย ยังคงฝึกฝนต่อ การฝึกฝนในซากแดนเทพโบราณที่มีสิ่งแวดล้อมเต็มไปด้วยกลิ่นอายสังหาร เป้าหมายที่เพื่อการหลอมรวมผลึกธารโลหิต แต่ว่าสมาธิหลักของหลัวเฟิงยังต้องแผ่อยู่กับการศึกษาค้นคว้าภาพหยาดพิรุณของป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้า ความอัศจรรย์เก้าชนิดแรกนั้นก่อนหน้านี้ได้หยั่งรู้ในนครอลหม่านมาแล้ว ส่วน ยี่สิบเจ็ด ชนิดกลางแต่ละชนิดมันล้ำค่ามากกว่า มาถึงพื้นแผ่นดินธารโลหิตเกินกว่า สามสิบสอง ปี มีความก้าวหน้าอย่างมาก แต่การหยั่งรู้ความอัศจรรย์พื้นฐานจริงๆกลับน้อยอย่างยิ่ง ผลึกธารโลหิตมันก็เป็นแค่ตัวช่วย สภาวะจิตใจยังแค่มองเห็นแต่สัมผัสไม่ได้ หลักวิถีพลังงานต้นตอต่างหากถึงจะสำคัญที่สุด สามสิบ ปีมานี้ ร่างแยกอสูรยักษ์เขาทอง ผสานภาพเงาโบราณกาลสามภาพ ศึกษาค้นคว้าวิชาฉีกฟ้ากระชากดิน ความก้าวหน้าในหลักวิถี พลังงานต้นตอสายทอง เหนือล้ำกว่าความก้าวหน้าของร่างแยกเผ่ามารสังหาร หลัวเฟิงนั่งขัดสมาธิอยู่บนเตียงหิน อืม ร่างหลักควรจะทุ่มสมาธิอยู่กับการศึกษาค้นคว้าภาพหยาดพิรุณ กาลเวลา มิติ หรือสิ่งที่ยากที่สุด อาวุธประจำกายของหลัวเฟิง ร่างหลักคือเทพศาสตราล้นหลาก เป็นอาวุธจิตตานุภาพประสานกันระหว่างสายทองและมิติ ในด้านสายทองนั้น หลัวเฟิงรุดหน้าเร็วเกินไป ทำให้สายมิติตามมาไม่ทัน จึงต้องให้ทั้งร่างหลักและร่างเผ่ามารสังหาร รวมกันค้นคว้าหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติ จักรวาลกว้างใหญ่ไพศาล ในจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้น ระยะเวลาหลายสิบปีเป็นแค่ชั่วพริบตาเท่านั้น ยอดนักรบผู้แข็งแกร่งมาตั้งแต่เดิมบางคน แค่ลืมตาหลับตา เกรงว่าผ่านไปเป็นสิบล้านร้อยล้านปี เพียงพริบตา หลัวเฟิงก็ใช้เวลาในพิภพธารโลหิตไปแล้วเกินกว่า แปดสิบ ปี จักรวาลจำลองเกาะอัศนีบาทสตรีรูปร่างอ่อนแอนที่อยู่ในชุดเกราะรบสีเขียวมรกตกำลังยืนอยู่บนหินปะการังรัศมีสิบกว่าเมตรริมขอบเกาะอัศนีบาทด้านหน้าของหินปะการังคืออสรพิษอัศนีจำนวนมากที่กำลังว่ายวนไปมาทันใดนั้นเงาร่างสายหนึ่งโฉบมาจากที่ห่างไกลเข้ามาหาลงมายืนบนหินปะการังก้อนใหญ่นี้เขาผู้นี้คือเจินเยี่ยนอ๋องมนุษย์วานอนในชุดเกราะสีทองหลองวี่เธอถามหาฉันเจินเยี่ยนอ๋องส่งยิ้มให้สตรีในชุดเกราะสีมรกตหันกลับมานางคือหลองวี่อ๋องอืมหลองวี่อ๋องพยักหน้ามีเรื่องอะไรหรือเจินเยี่ยนอ๋องถามเกี่ยวกับลูกศิษย์ของเธอหลัวเฟิงเสียงกระจ่างใสของหลองวี่อ๋องตอบเหรอเจินเยี่ยนอ๋องตกใจเป็นอะไรถึงเป็นห่วงลูกศิษย์ของฉันขึ้นมาศิษย์ของฉันคนนี้ตอนนี้อยู่ในระดับจักรวาลยังไม่ได้ออกไปท่องโลกภายนอกอย่างจริงจังสภาพเขาตอนนี้เป็นยังไงเธอน่าจะรู้กระจ่างดีหลองวี่อ๋องส่ายหน้าจะบอกว่ารู้กระจ่างก็ใช่จะบอกว่าไม่รู้เลยก็ใช่เหมือนกันว่ามาตามตรงได้เลยเจินเยี่ยนอ๋องรีบบอกขอพูดตามความจริงนะหลองวี่อ๋องยิ้มความก้าวหน้าของหลัวเฟิงคนนี้ระดับผู้บริหารของบริษัทจักรวาลจำลองต่างก็ให้ความสนใจโดยเฉพาะเพิ่งออกจากนครอลหม่านใหม่ๆเขากลับฝ่าผ่านทะเลแดนมายาถึงเก้าเกาะฝ่าไปถึงเกาะที่สิบถึงได้ล้มเหลวความมุ่งมั่นและจิตสำนึกของเขาช่างน่าเกรงขามนักฮ่าฮ่าฮ่าเจินเยี่ยนอ๋องดีใจจนหัวเราะออกมาลูกศิษย์ของฉันคนนี้แม้จะเป็นแค่ระดับจักรวาลจิตวิญญาณยังไม่ทันได้ก้าวกระโดดจนกลายเป็นอมตะชนแต่ลำพังความมุ่งมั่นนั้นเกรงว่าแม้แต่เราอมตะชนหลายคนยังไม่เทียบเท่าลูกศิษย์ของฉันคนนี้เรื่องนี้ฉันย่อมรู้ดีไม่อย่างนั้นเขาคงไม่เป็นที่สนใจของเบื้องบนขนาดนี้หลองวี่อ๋องพูดอย่างจริงจังแถมเมื่อราวแปดสิบปีก่อนหลัวเฟิงเพิ่งฝ่าฟันสะพานเชื่อมนภาชั้นที่หกความก้าวหน้าและระดับจนทันป๋อหลันเจ้าเด็กป๋อหลันนั่นหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆเจินเยี่ยนอ๋องว่าข้ามเรื่องอื่นไปก่อนความก้าวหน้าของหลัวเฟิงสีหน้าหลองวี่อ๋องเคร่งขรึมและรอบการคัดเลือกอัจฉริยะครั้งนี้ท่านจอมคนก้าวกระบี่เป็นผู้จัดดังนั้นหากวันข้างหน้าเขากลายเป็นอมตะชนย่อมต้องอยู่ใต้สังกัดของท่านจอมคนท่านจอมคนให้ความสำคัญต่อเขามากแต่ว่าเขากลับรับภารกิจพิภพทานโลหิตมาแล้วเกือบแปดสิบปียังไม่กลับมา ยังคงจับเจ่าอยู่แต่ในพิภพธารโลหิตนั้น เจินเยี่ยนอ๋องพยักหน้าเล็กน้อย แปดสิบปี เขาไม่ได้ไปฝ่าสะพานเชื่อมนภาอีกเลย ไม่ได้ไปฝ่าทะเลแดนมายาด้วย หลองวี่อ๋องขมวดคิ้วแน่น นอกจากนานๆครั้งติดต่อกับเธอบ้าง ได้เข้าฟังการบรรยายของเหล่าอมตะชนบ้าง แปดสิบปีมานี้ อัจฉริยะคนอื่นๆ ต่างก็ลุดหน้าไม่ใช่น้อย บ้างก็ทำภารกิจฝึกฝนไปจำนวนมาก บางคนทำครบสิบภารกิจ เหลือแต่หลัวเฟิงคนนี้คนเดียวที่ยังง่วนอยู่แต่ในพิภพธารโลหิต ข่าวกรองแจ้งว่ายานอวกาศเผ่าจักรกลของเขาจอดอยู่ในห้วงอวกาศมาตลอด ตรงจุดเหนือพิกัดของซากแดนเทพโบราณของพิภพธารโลหิต ระดับอันตรายของซากแดนเทพโบราณ เธอน่าจะรู้ดี หลองวี่อ๋องขมวดคิ้ว ที่แห่งนั้นคือจุดที่อันตรายที่สุดของพื้นแผ่นดินธารโลหิต บริษัทจักรวาลจำลองได้สูญเสียผู้ยิ่งใหญ่ไปที่นั่นตั้งกี่คนแล้ว โดยเฉพาะกลิ่นอายสังหารภายในซากแดนเทพโบราณ มันเป็นกลิ่นอายสังหารแบบฉบับเฉพาะของทั่วทั้งจักรวาล หากว่าหลัวเฟิงขาดความระมัดระวังในจุดที่มีกลิ่นอายสังหารหนาแน่น จิตสำนึกความมุ่งมั่นถูกทำลาย จนหมดสติสัมปชัญญะ นั่นเท่ากับตายไปแล้ว ความสำคัญที่ท่านจอมคนให้กับเขานั้นถึงกับเหนือกว่าป๋อหลันเสียอีก แล้วใน แปดสิบ ปีมานี้ เขาก็ได้ติดต่อกับเธอมาตลอด ดังนั้นฉันหวังว่าเธอจะบอกเล่าสภาพที่เขาอยู่บนพื้นแผ่นดินธารโลหิตทั้งหมดให้กับฉัน หลองวี่อ๋องกล่าวอย่างหนักแน่น เจินเยี่ยนอ่อนพูดตามตรง ถึงแม้ว่าจะต้องเสี่ยง แต่ก็ไม่ควรเสี่ยงอย่างบ้าๆ เธอจะเอาชีวิตของลูกศิษย์ไปล้อเล่นไม่ได้ ถึงอย่างไงเขาก็ยังเป็นแค่เด็กน้อยระดับจักรวาลเท่านั้น แปดสิบ ปีมานี้เขาไม่ได้ทำอะไรเลย มุ่งอยู่แต่การศึกษาหลักวิถีพลังงานต้นตอ เจินเยี่ยนอ๋องยิ้ม ผลการศึกษาเป็นยังไง หลองวี่อ๋องรีบถาม นอกจากหลัวเฟิงไม่ได้ไปฝ่าสะพานเชื่อมนภาอีก ระดับการหยั่งรู้ของเขาจึงไม่มีใครรู้ ก็คงงันๆ เจินเยี่ยนอ๋องตอบอย่างสบายสบาย ความอัศจรรย์ สามสิบหก ชนิดแรก หยั่งรู้ได้ สามสิบห้า ชนิด ปากเขาพูดเหมือนไม่ค่อยมีอะไร ใบหน้ากลับเต็มไปด้วยสีหน้าสะใจ เขาก็สมควรจะสะใจอยู่ หยั่งรู้ได้ สามสิบห้า ชนิด หลองวี่อ๋องตกใจยกใหญ่ เก้า ชนิดแรก ยี่สิบเจ็ด ชนิดกลาง เจ็ดสิบสองชนิดหลัง หลัวเฟิงหยั่งรู้รวดเร็วได้ถึงสามสิบห้าชนิด ทำไมถึงเร็วขนาดนั้น หลองวี่อ๋องมองเจินเยี่ยนอ๋อง เป็นไปไม่ได้ สามสิบปีที่อยู่ในนครอลหม่าน เขาก็แค่หยั่งรู้ความอัศจรรย์เก้าชนิดแรกที่ง่ายกว่าเพื่อน การหยั่งรู้ที่โลกภายนอก สมควรจะช้ากว่าในนครอลหม่านสิบเท่า แต่เวลานี้ดูแล้วเขาหยั่งรู้หนึ่งความอัศจรรย์ เฉลี่ยสามปี ทั้งที่อยู่ในโลกภายนอก แถมยังเป็นความอัศจรรย์ที่ลึกล้ำกว่าเก้าชนิดแรก ข้อแรก เขามีฉันเป็นผู้ชี้แนะ ข้อสอง เขามีบันทึกกาลเวลาไว้ศึกษาอ้างอิง ข้อสาม เขาหลอมรวมกับผลึกธารโลหิต ทำให้ความเร็วในการหยั่งรู้เพิ่มขึ้น เจินเลื่อนอ๋องสบตาหลองวี่อ๋อง พร้อมรอยยิ้ม มิหนำซ้ำ เขาสมเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริง ความสามารถในการเรียนรู้ยิ่งเพิ่มพูนขึ้นตามศักยภาพที่ยกระดับขึ้นสูง พื้นแผ่นดินธารโลหิต ซากแดนเทพโบราณ ในหลุมยักษ์ ในเคหะถ้ำยักษ์ หลัวเฟิงในชุดออกศึกสีทองแดง ที่นั่งขัดสมาธิเงียบอยู่บนเตียงหิน ลืมตาขึ้น แปดสิบปีแล้ว มาที่พื้นแผ่นดินธารโลหิตแห่งนี้ แปดสิบปีเต็ม ประสิทธิผลของกลิ่นอายสังหารที่มีต่อการปรับปรุงร่างกายเริ่มลดลง แต่อย่างน้อยก็ยังเพิ่มขึ้นอยู่ เพียงแต่ยังขาดอีกเล็กน้อยที่จะพอหลอมรวมผลึกธารโลหิตลูกที่สาม แต่ใน แปดสิบ ปีนี้ การหยั่งรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติของฉันกลับรุดหน้าอย่างมาก หลัวเฟิงรู้สึกยินดี หยั่งรู้ความอัศจรรย์ได้ สามสิบห้า ชนิด ตอนแรกเริ่ม หลัวเฟิงไม่กล้าคิดว่าจะมาไกลได้ขนาดนี้ อยู่ในนครอลหม่าน สามสิบ ปี เท่ากับอยู่ในจักรวาลปกติ หนึ่งร้อย ปี ตอนอยู่ในนครอลหม่าน ก็แค่หยั่งรู้ความอัศจรรย์ได้ เก้า ชนิด แต่ในจักรวาลปกติ แปดสิบ ปีเศษ กลับเข้าถึงความอัศจรรย์อีก ยี่สิบหก ชนิด ที่ลึกล้ำยิ่งกว่า ความเร็วของความก้าวหน้าแบบนี้ มันเกินจินตนาการจริงๆ เพราะบันทึกกาลเวลา เพราะการชี้แนะของเจินเยี่ยนอ๋อง และเพราะพลังขับเคลื่อนอัศจรรย์ของอสูรยักษ์เขาทองเป็นสาเหตุ ของการเพิ่มพูนการหยั่งรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติขึ้นเกือบเก้าเท่า ถูกแล้ว พอมาถึงช่วงหลัง แม้แต่ร่างอสูรยักษ์เขาทองก็ศึกษาค้นคว้าหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติด้วย นั่นเป็นเพราะว่าในระหว่างการฝึกวิชาฉีกฟ้ากระชากดิน ศึกษาภาพเงาโบราณนั้น พอฝึกไปถึงปีที่ สามสิบเก้า ร่างแยกอสูรยักษ์เขาทองก็รู้ได้ว่ากรงเล็บของสัตว์ประหลาดตัวนั้น ไม่เพียงแต่แฝงไว้ซึ่งหลักพลังงานต้นตอสายทองคำเท่านั้น แต่ยังแฝงหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติไปด้วย พอไปถึงขั้นนี้ เพื่อให้ใช้วิชากรงเล็บฉีกฟ้ากระชากดิน เป็นท่าไม้ตายอย่างแท้จริง ร่างแยกอสูรยักษ์เขาทองจึงอาศัยการค้นคว้าภาพเงาโบราณกาลเป็นส่วนหลัก วิชาฉีกฟ้ากระชากดินกลับเป็นส่วนเสริม เพราะภาพเงาโบราณทั้งสามภาพนั้น แต่ละภาพล้วนลึกล้ำสุดหยั่งคาด เป็นเพราะกรงเล็บนั้น กรงเล็บเดียวที่ได้แฝงพลังงานวิถีพลังต้นตอสายมิติ ทำให้อสูรยักษ์เขาทองก็ต้องเริ่มต้นค้นศึกษาหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติไปด้วย สามร่างแยกต่างศึกษาค้นคว้าอย่างรู้และแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน โดยเฉพาะในด้านภาพเงาโบราณกาลได้ให้ผลลัพธ์อันดีเยี่ยม ทำให้ความเร็วในการเรียนรู้ของหลัวเฟิงเหมือนได้เจอทางลัด มิหนำซ้ำ หลัวเฟิงเองก็ยังพบว่าการฝึกฝนสภาวะจิตยกระดับขึ้น เกิดความกระจ่างแจ่มชัด ช่วยให้เวลาเรียนรู้หลักวิถีพลังงานต้นตอ มักบังเกิดความคิดแล่นปาดและจับจุดได้อย่างรวดเร็ว ถ้ามองในบางมุมแล้ว ถือว่าเป็นการยกระดับการเรียนรู้ขึ้นด้วยเหมือนกัน คาดว่าอีกหลายปี ฉันคงหยั่งรู้ความอัศจรรย์ชนิดที่ สามสิบหก ใบหน้าของหลัวเฟิงมีความคาดหวัง กรงเล็บฉีกฟ้า พูดให้ตรงก็คือ ที่ฉันก้าวหน้าเร็วขนาดนี้ เกี่ยวพันกับภาพเงาโบราณกาลมากที่สุด หลัวเฟิงเต็มไปด้วยความประหลาดใจ แค่การยกอุ้งเท้า ตะปุบง่ายๆ กลับลึกล้ำเสียขนาดนี้ เหลือเชื่อจริงๆ ร่างกายมนุษย์ไปศึกษากรงเล็บนั้น มันไม่เกิดประโยชน์ แต่อสูรยักษ์เขาทอง มีวิชาฉีกฟ้ากระชากดินเป็นตัวหนุน เวลาศึกษากรงเล็บนี้ โดยเฉพาะประกอบกับภาพเงาโบราณกาลนั้น กลับรู้สึกว่ากรงเล็บนี้มันควบคุมด้วยความหลากหลายอย่างลึกล้ำ ยิ่งศึกษาก็ยิ่งรู้สึกว่าสิ่งที่รู้มันยังตื้นเขินนัก สัตว์ประหลาดตัวนั้นมีศักยภาพขนาดไหนกันแน่ ในหัวของหลัวเฟิงเกิดความนึกคิดแบบนี้ จากนั้นก็ไม่คิดมากอีก แค่เดินออกไปจากถ้ำ เดินตามทางเดินในถ้ำ ไม่นานก็ไปถึงริมผา ทอดสายตามองออกไป ยังกลิ่นอายสังหารสีแดงเข้ม ที่ตลบอบอวนไร้ขอบเขต ครึ่งปีก่อน ฉันเคยไปทดลองฝ่าวังน้ำวนกลิ่นอายสังหาร หยุดอยู่ที่ความเข้มข้น เก้าจุดห้า เท่า ห่างจากแกนกลางวังน้ำวนไม่ถึง หนึ่งร้อย เมตร สุดท้ายก็หยุดลง ใจของหลัวเฟิงวาดหวัง ฉันรู้สึกว่าตอนนี้ก้าวหน้าไปกว่าครึ่งปีก่อน ไม่รู้ว่าจะฝ่าเข้าไปถึงแกนกลางวังน้ำวนนั้นได้หรือไม่ เฝ้า หลัวเฟิงดิ่งตัวลงเบื้องล่างทันที เข้าไปหาจุดที่กลิ่นอายสังหารเข้มข้นที่สุด วังน้ำวนกลิ่นอายสังหาร หลายปีมานี้ นอกเหนือจากเวลาการฝึกฝน หลัวเฟิงมักจะมาทดสอบดู แต่ทุกครั้งก็ไม่กล้าเสี่ยงอันตราย เพราะหลัวเฟิงตระหนักดี ผลของการเสี่ยงภัยนั้น อาจกลายเป็นมารร้ายเสียสติ เป็นไม่สู้ตาย ครู่ต่อมา หลัวเฟิงก็มาถึงวังน้ำวนใหญ่ยักษ์นั้น คึม คึม วังน้ำวนขนาดใหญ่ เหมือนกลุ่มโลหิตสดๆ กำลังหมุนวนไม่หยุด ส่งผลให้กลิ่นอายสังหารที่อยู่ไกลออกไป พลอยหมุนตลบไปด้วย บริเวณแกนกลางของวังน้ำวน ราวกับดวงอาทิตย์สีแดงดวงใหญ่ ตอนนี้หลัวเฟิงในชุดเกราะสีทองแดง กำลังเดินเข้าสู่ส่วนลึกของวังน้ำวนทีละก้าว ใกล้แกนกลางวังน้ำวนขึ้นเรื่อยๆ อยากรู้จริงๆว่ากึ่งกลางวังน้ำวนนี้มันมีอะไรกันแน่ หลัวเฟิงพยายามต้านทานการจู่โจมของกลิ่นอายสังหารที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และขยับเข้าใกล้ดวงอาทิตย์สีแดงแสบตาดวงนั้นเรื่อยๆ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบเก้า ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ เพิ่มเติมตอนนี้ทางช่องมีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ